พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีทั้งหมดเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์
จากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม บริเวณหน้าเซียรังสิต จังหวัดปทุมธานีวานนี้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและสูญหาย โดยผู้ป่วยทุกรายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งย้ำรัฐบาลจะดูแลและเยียวยาอย่างเต็มที่ ส่วนการพิจารณาให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีข้อสั่งการให้คณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวในวันนี้ พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหาแนวทางป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ เช่นเดียวกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันจะเยียวยาผู้เสียหายกรณีเสียชีวิตสูงสุดรายละ สองแสน บาท ส่วนบาดเจ็บรายละ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท
ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายเนี่ยกรณีถ้าเป็นเสียชีวิตเนี่ย ก็จะสูงสุด สองแสน บาท ซึ่งเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็บอกว่ารัศมีเข้าเกณฑ์ทั้งหมดนะทั้งครูและเด็ก ส่วนที่บาดเจ็บเนี่ย ก็จะมีหลักการดูแล สี่หมื่น สองหมื่น อะไรรวมๆค่าเสียเวลาด้วย ซึ่งอันนี้ต้องดูอีกที
สำหรับสาเหตุพลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสันนิษฐานว่าเกิดจากยางของล้อรถยนต์ระเบิดและเกิดประกายไฟลุกลามไปยังถังแก๊สที่เป็นเชื้อเพลิงของรถอย่างรวดเร็ว ขณะที่พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเตรียมสถานที่รองรับผู้เสียชีวิตรวม ยี่สิบสาม รายเพื่อตรวจเอกลักษณ์บุคคล คาดว่าใช้เวลา เจ็ด วัน ส่วนคนขับเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการประกาศไว้อาลัยเป็นเวลา สาม วัน วาสนาตระเกตรายงาน